เคล็ดลับของความเป็นมืออาชีพมาจาก mindset ที่ดี รักในสิ่งที่ตัวเองทำและทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเรามาทำงาน เคล็ดลับในการทำงาน เราจะทำงานยังไงให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วย mindset เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ และเคล็ดลับนี้นะคะ รวบรวม mindset ที่ดีมาจาก PR สาวสวยคนหนึ่ง นั่นก็คือคุณทอปัดของ Air Asia นั่นเอง เขาบอกว่าในการที่เขาจะมีความสุข และทำงานอย่างประสบความสำเร็จ เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน และเป็นที่รักของเจ้านายด้วยเนี่ย มันจะต้องคิดแบบนี้ละค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ เวลาที่เขาเตรียมงานให้นายใด ๆ ก็ตามค่ะ เตรียม present ให้นาย ให้คิดเลยว่าสิ่งนี้มันคือ showcase สิ่งนี้คือ PR ของบริษัท เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอใด ๆ การร่างใด ๆ ให้กับนายของเขา เขารู้เลยว่าสิ่งนี้มันควรจะต้องเป็นตัวแทนของบริษัท มีโปรดิวเซอร์ มี costume มีทีมงาน run show เพราะฉะนั้นในงานต่างๆของเขาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การทำ Presentation มันไม่ใช่แค่การทำ Presentation แต่สิ่งนี้กำลังจะแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท ภาพลักษณ์ที่ดีของนาย เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ที่ดีของเจ้านายของเราอ่ะก็คือภาพของตัวเราและภาพของงานที่เราทำอยู่รวมทั้งบริษัทที่เราอยู่นั่นแหละ ข้อที่ 2 ค่ะ ทุกๆ ครั้งที่มี present ไม่ว่าจะเป็น present ของตัวเอง present ของนาย หรือแม้กระทั่งลูกน้องก็ตาม ให้รู้ไว้เลยว่า present ทุกครั้งไม่ใช่แค่การนำเสนอ หรือไม่ใช่แค่การพูดออกไปเท่านั้น แต่สิ่งนี้จะต้องสร้างแรงบันดาลใจ สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับองค์กรทำให้ผู้ฟังเกิด mindset ที่ดี เกิดแนวคิดที่ดี และก็มีแรงบันดาลใจที่ดีด้วย และข้อที่ 3 ค่ะ ในการพูดการนำเสนอการ present หรือการสื่อสารใด ๆ ก็ตามค่ะ มันจะต้องเจอจุดที่ pain เพราะจุดที่ pain จะเป็นจุดที่คนคิดได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดค่ะ มันจะต้องไปจี้จุด pain เพื่อแก้ให้ถูกโจทย์ มันจะต้องตอบให้ตรงจุด และสามารถที่จะแก้ปัญหาของคนได้จริงๆ ข้อที่ 4 ค่ะ มีความ entertain ไม่มีใครหรอกชอบวิชาการไปเสมอ ไม่มีใครหรอกที่ชอบฟังทฤษฎีไปตลอด วันนี้ใครๆก็ชอบความ entertain ชอบความสนุกสนานทำไมเหรอ เพราะเวลาที่เรา entertain เวลาที่เราสนุกอะค่ะ มันจำง่าย แล้วคนสามารถที่จะจำและเอาไปใช้ได้ด้วย ข้อที่ 5 ค่ะ เนื้อหาข้อมูล เวลาที่เราพูดถึงเนื้อหาข้อมูลน่ะนอกจากถูกต้องแล้วต้องแม่นยำด้วย และต้องหนักแน่นมากพอ บางทีแล้วข้อมูลที่blah blah blah คนก็ใช่ว่าจะอยากรู้ เรายัดเยียดข้อมูลไปทั้งหมด เผลอๆไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขา เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยจะต้องหนักแน่นมากพอ และตอบโจทย์ชีวิตเขาให้ได้ ข้อที่ 6 transparency is the key วันนี้ทุกอย่างจะต้องโปร่งแสง โปร่งใส ตรวจสอบได้จริง ๆ ไม่มีใครหรอกนะ ที่ชอบของที่มันลึกลับลึกลับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรอ่ะก็ขอให้ตรวจสอบได้ ข้อที่ 7 ค่ะ ความถนัดเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้เวลาที่เราจะทำคอนเทนต์ให้กับนาย หรือตัวเราเองก็ตาม ไม่ใช่เพียงแค่ครบถ้วนหรือแม่นยำเท่านั้น แต่ต้องเป็นเรื่องที่เขาถนัดด้วย ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เขาถนัด ก็ควรจะดึงกลับมาให้เขารู้สึกว่าเรื่องนี้เขาชอบพูดนะ เรื่องนี้เขาถนัดนะ เพราะว่านายอ่ะจะได้พูดได้อย่างมีรสชาติ พูดได้อย่างสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำ present อย่าแค่ทำ present นี่ไม่ใช่เพียงแค่การนำเสนอ ต้องถนัดและต้องสนุก ข้อ 8 ค่ะ right audience is important วันนี้การที่เรา จะพูดให้ใครฟัง และเราควรจะต้องรู้สิ่งนี้สำคัญมาก เราไม่เพียงแค่หาข้อมูลในการที่เราจะนำเสนอเท่านั้นนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราควรจะต้องทำการบ้านเกี่ยวกับผู้ฟังด้วย ผู้ฟังคือใคร เราจะไปพูดให้ใครฟัง ถ้าเราเข้าใจในสิ่งนี้นะคะ เราจะรู้เลยค่ะว่าเราหาข้อมูลได้ถูกใจผู้พูด ตรงใจผู้ฟัง สร้างแรงบันดาลใจ ที่สำคัญค่ะ คนที่จะเป็นมืออาชีพคือคนที่เข้าใจเรื่องของ time frame วันนี้เวลาที่เรามี time frame เวลาที่เรามี deadline โดยเฉพาะคนเอเชียมักจะมี mindset ว่าก็เลื่อน deadline ไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆสิ ถ้าไม่เสร็จก็เลื่อน แต่คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่เป็นมืออาชีพนะเขาจะรู้เลยว่า deadline คือ deadline สิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญเลย ถ้าเราสามารถ keep deadline ได้นะคะ เวลาที่นายสั่งงานว่าอยากได้วันนี้แปลว่าจริงๆอ่ะเขาอยากได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถึงขั้นต้องมาสั่งงานนะคะ ก่อนที่เราจะเห็นด้วยซ้ำไปอ่ะแปลว่าใจของเขาอ่ะมันมาเกินร้อยแล้ว ถ้าเราได้รับ assignment วันนี้เราควรจะต้องทำเสร็จวันนี้เลย อย่าไปรอให้มันใกล้ๆ แล้วงานถึงจะเสร็จ หรือว่าอย่าไปรอให้ไทม์ไลน์มันเลย แล้วค่อยวิ่งตามไทม์ไลน์ไป คนที่เป็นมืออาชีพค่ะ จะไม่เลื่อน จะ keep timeline อยู่เสมอ นี่คือข้อสรุป 9 ข้อที่คุณทอปัดได้สื่อสารมานะคะ และบอกเลยว่าเคล็ดลับของความเป็นมืออาชีพมาจาก mindset ที่ดี รักในสิ่งที่ตัวเองทำและทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเรามาทำงาน ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan